นมัสเต สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แมวมาพาเข้าท่า headstand ขั้นพื้นฐานจากคนที่ไม่เคยทำได้เลย อาจจะทำได้นะถ้าดูคลิปนี้ อันดับแรกวัดความกว้างของแขน ด้วยการเอามือทั้งสองมาเกาะข้อศอก มือซ้ายเกาะศอกขวา มือขวาเกาะศอกซ้าย แล้วนั่งแบบในวิดีโอ เอาศอกปักลงไปที่พื้น แล้วเอามือทั้งสองประกบกันหลวมๆ จากนั้นเราก็ถอยปรับร่างกายให้เข้าจังหวะที่จะเอาศีรษะปักลงไปในอุ้งมือ ค่อยๆเดินเท้าเข้ามาหาตัว ส่งสะโพกขึ้นไปข้างบนตรงๆ โยกขึ้นโยกลงทำซ้ำๆ มือกำตรงศีรษะให้แน่นๆ เมื่อมั่นใจแล้วลองยกขาขึ้นหนึ่งข้าง ตั้งสะโพกขึ้นไปสูงๆ เท้าอีกข้างที่อยู่กับพื้นอยู่เกือบลอยขึ้นจากพื้น ขณะที่สะโพกอยู่สูงกำศีรษะเอาไว้แน่นๆ เกร็งศอกรับน้ำหนักตัว ยกขาหนึ่งข้างขึ้นมา สะโพกตั้งตรงค่อยๆลอยขาที่สอง เมื่อไม่มั่นใจก็วางลง ทำซ้ำๆจนเกิดความมั่นใจ จิกปลายเท้าไว้แน่นๆ แล้วค่อยๆลอยเท้าพ้นจากพื้น เมื่อลอยเข่าขึ้นไปคู่กันได้แล้ว ก็ให้อยู่ตรงนี้ประมาณ 3 ลมหายใจ หรือเท่าที่ไหว แล้วกลับลงมาเข้ามาอยู่ในท่าบาลาสนะ หรือท่าเด็กหมอบ ขอให้ทุกคนฝึกด้วยความระมัดระวัง นมัสเต